สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ วันนี้การระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับ ขึ้นเหยียบสูงสุดถึง 14,000 รายเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่ เราก็มีความพยายามกันนะ เพื่อที่จะทำให้การระบาดมันลดน้อยลง แต่ดูแล้วแนวโน้มเนี่ย มันก็มากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เดินทางมาถึงเมื่อวานเย็น โดยที่ ขับรถแล้วก็ไม่แวะที่ใดเลย เนื่องจากเรารู้ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น กลุ่มเสี่ยงเลยครับ จุดที่เสี่ยงที่สุดดังนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง อย่างมากที่สุดครับ วันนี้มีโอกาสได้อ่านบทความหนึ่งของ ศาสตราจารย์นายแพทย์ ธีรวัฒน์ เหมจุฑาครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ออกมาช่วยกันเตือนสติครับ โดยบอกถึง 6 อย่า ช่วงโควิด รักษาตัวให้แข็งแรงเท่ากัน นะครับ ก็คือเท่ากับเป็นการ ช่วยเหลือประเทศนะครับ โอเค สิ่งที่คุณหมอเขาพูดเนี่ยมีประโยชน์มาก ซึ่งหลายๆข้อที่คุณหมอพูดมาเนี่ยผมว่าน่าจะสะเทือนใจคนไทยหลายๆคนที่มีความคิดแบบนั้น แต่ดูแล้วน่าจะเป็นความคิดที่ผิดนะครับ คุณหมอบอกว่าข้อ1อย่าทะนงตัวว่าเป็นหนุ่มสาว หรือไม่มีโรคประจำตัวก็ไม่เป็นไร เพราะว่านอกจากเราจะเป็นตัวที่แพร่เชื้อโรคที่มีประสิทธิภาพแล้ว เราเห็นกันแล้วเนี่ยว่ามันก็ยังเกิดขึ้นในโรงพยาบาลขณะนี้ กับคนที่แข็งแรงและก็มีอาการหนักได้ คุณหมอต้องการสื่อว่าจงอย่าประมาทนะครับ อย่าคิดว่าเรายังเป็นหนุ่มสาว เรายังมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเราจะไม่เจ็บไม่ป่วย และจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราติดเชื้อมา เราก็ยังสามารถที่จะแพร่เชื้อต่อให้ผู้อื่นได้ด้วยนะครับ ข้อ2 อย่าคิดว่าเมื่อติดเชื้อแล้วและเริ่มมีอาการจะรักษาได้ง่ายๆ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกของการติดเชื้อเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันจะมีการเพิ่มจำนวนของเชื้อโรคอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเราหยุดยั้งไม่ได้หรือหยุดไม่ทันเนี่ยเชื้อมันจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายอีกระบบทำให้เกิดการอักเสบอย่างรุนแรงกว่าเชื้อไวรัสอื่นๆครับ จากผลของการอักเสบตรงเนี้ยจะกระทบทุกอวัยวะในร่างกายทำให้เลือดข้นเกิดลิ่มเลือดเล็กๆทั่วไปด้วยครับ เลือดเราสำคัญนะครับ ถ้ามันเป็นลิ่มหรือมันข้นมากเกินไป ก็อาจจะ ถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ ข้อ 3 อย่าคิดว่ามียาต้านไวรัสแค่นั้นก็พอ เมื่อมีอาการอักเสบเกิดขึ้นจำเป็นต้องให้ยากดการอักเสบครับซึ่งทำให้การติดเชื้ออื่นๆได้ง่ายขึ้นจากการกดภูมิคุ้มกันนั่นเองและปอดอักเสบที่เห็นนั้นจะกลายเป็นที่ทั้งไวรัสและแบคทีเรียเข้าไปผสมอยู่ในนั้นนะครับก็คือเมื่อเรากินยากดภูมิก็หมายความว่าภูมิในร่างกายของเราเนี่ยมันลดน้อยลงมันทำงานได้ไม่เต็มที่มันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายขึ้นครับ ข้อ 4 ครับ อย่าคิดว่าถ้าตัวเลขลดลงหมายความว่าต่อไปนี้จะไม่ระมัดระวัง อันนี้ชัดเจนเลยครับเราเคยเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมมากของโลกครับที่มีการควบคุมการระบาดของโควิด -19 แต่ตอนนี้ก็ดูแล้วน่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ อยากให้เราเข้าใจข้อจำกัดของการที่จะตรวจให้ทุกคนเนี่ยในทุกพื้นที่ของประเทศแม้ว่าตัวเลขจะลดลงก็ตามยังคงมีผู้ติดเชื้อที่ไม่รู้ตัวและไม่แสดงอาการทั่วไปอยู่ครับ ข้อ 5 ครับอย่าเข้าไปในสถานที่ที่แออัดอับและอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเพราะสถานที่ดังกล่าวเนี่ย จะมีคนแพร่เชื้อได้หลายคนโอกาสที่จะได้รับเชื้อยิ่งสูงขึ้นและจำนวนเชื้อมากขึ้นตั้งแต่ ต้นเลยเชื้อที่อยู่กับละอองฝอยจะอบอวลอยู่ในอากาศได้นานและแม้จะตกไปพื้นแล้วการเดินกระพือก็ทำให้ละอองฝอยเหล่านี้ลอยขึ้น อันนี้คือข้อมูลจากประเทศจีนเนาะคืออย่าเพิ่งไปไว้ใจว่าพื้นที่ มัน ดูเหมือนสะอาดแต่บางทีก็อาจจะมีเชื้อมีน้ำลายตกอยู่การที่เราเดินไปเดินมาก็เป็นการฟุ้งกระจายได้อีก ข้อสุดท้ายครับอย่านิ่งนอนใจในสภาวะโรคประจำทุกๆอย่างต้องควบคุมให้ดีครับโรคประจำตัวจะเปิดโอกาสทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นเกี่ยวข้องกับกลไกในการรับเชื้อและการเพิ่มจำนวนของเชื้อได้เก่งขึ้นนอกจากนั้นโรคประจำตัวหลายชนิดจะมีลักษณะของการเอื้อให้เกิดมีการอักเสบในร่างกายอยู่แล้วเช่นโรคหัวใจอัมพฤกษ์การอักเสบของข้อการรักษาจะยิ่งซับซ้อนมากขึ้น ทั้งจากไอตัวโควิด -19 เองและโรคประจำตัวที่เกิดขึ้นครับก็สรุปก็คือต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงคุมโรคประจำตัวให้หมดจดที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเอาตัวเข้าไปเสี่ยงพร้อมกับย้ำช่วยตัวเองได้เท่ากับช่วยคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งนะครับ ช่วยตัวเองได้เท่ากับช่วยคนไทยทั้งประเทศครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast ขอทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ